สวัสดีค่ะทุกท่านคะ EP นี้นะคะดิฉันจะนำเสนอเรื่องราวของพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ซึ่งเป็น พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 4 ท่านทรงเป็นพระเจ้าอยู่หัวองค์ที่สองนะคะ ซึ่งเป็นองค์คู่กับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 นะคะ ซึ่งท่านก็ได้ทรงแต่งตั้งขึ้นมาเพื่อจะคานอำนาจของฝ่ายทางด้านการเมืองนะคะ EP นี้นะคะดิฉันจะนำเสนอต่อจาก EP ที่แล้วนะคะ ก่อนที่พระปิ่นเกล้าจะสวรรคต ทรงกราบทูลความลับเรื่องใดถวายรัชกาลที่ 4 นะคะ พระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือ The Second King ในสมัยรัชกาลที่ 2 ก่อนสวรรคต ทรงกราบทูลเรื่องใดแก่พระเชษฐาธิราชนะคะ เป็นที่ทราบกันดีว่าในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ได้สถาปนาสมเด็จพระอนุชาธิราช ก็คือเจ้าฟ้ากรมขุนอิศเรศรังสรรค์ขึ้นเป็นพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว เสมือนเป็นพระมหากษัตริย์อีกพระองค์หนึ่งของสยาม และปฏิเสธไม่ได้ว่าการสถาปนาพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นเรื่องของการเมือง เพื่อคานอำนาจกับกลุ่มขุนนางอย่างแน่นอนนะคะ แต่ขุนนางกลุ่มที่ทรงอิทธิพลในสมัยนั้นก็คือ ตระกูลบุนนาค ตระกูลขุนนางเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยา ถวายงานรับใช้พระมหากษัตริย์ในพระบรมราชจักรีวงศ์มาทุกรัชกาล ได้ก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของอำนาจในช่วงรัชกาลที่ 4 ถึงต้นรัชกาล พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 และผู้ที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ช่วงบุนนาคนะคะ ในพระราชพงศาวดารรัชกาลที่ 5 พระนิพนธ์ของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงบันทึกไว้ว่าเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์มีอำนาจมากยิ่งกว่าใครๆในแผ่นดิน เว้นแต่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์เดียว นั่นจึงก่อให้เกิดแรงสั่นคลอนต่อราชบัลลังก์ว่า เจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ จะไม่ซื่อตรงต่อสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์กรมขุนพินิจประชานาถ หากมีการผลัดแผ่นดิน พระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวก็เป็นอีกพระองค์หนึ่งที่หวั่นเกรงอำนาจของเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์อยู่ไม่น้อย รัชกาลที่ 5 มีพระราชดำรัสเล่าให้สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพว่า ในขณะที่พระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวประชวรหนักอยู่นั้น รัชกาลที่ 4 และรัชกาลที่ 5 เสด็จไปพระที่นั่งอิศเรศราชานุสรณ์ที่วังหน้า เพื่อเยี่ยมอาการพระประชวร เมื่อนั้นทรงมีพระราชดำรัสว่า ใคร่จะกราบบังคมทูลความลับสักเรื่องหนึ่ง แล้วทรงขับข้าราชบริพารออกไป เหลือแต่เพียงทั้งสองพระองค์ พระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว และเจ้าจอมมารดากลีบ พระมเหสีผู้พยาบาล และเป็นที่วางพระราชฤทัยของพระปิ่นเกล้า จากนั้นทรงกราบบังคมทูลว่าจะทรงดำรงพระชนม์อยู่ได้ไม่กี่วัน จึงขอถวายปฏิญาณว่า การที่ได้สะสมกำลังทหารและอาวุธไว้มากนั้น มิได้คิดร้ายต่อรัชกาลที่ 4 เลยแม้แต่น้อย แต่เพราะไม่ไว้ใจเจ้าพระยาบรมมหาสุริยวงศ์ เพราะเกรงว่าหากรัชกาลที่ 4 สวรรคต เจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์จะคิดกำเริบ จึงได้เตรียมกำลังไว้ป้องกันพระองค์ และทรงกล่าวย้ำเตือนว่า หากพระองค์สวรรคตไปแล้ว ขอให้พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงระวังต่อไปให้จงดี พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงพระราชทานปฏิญาณว่ามิเคยสงสัยระแวงพระปิ่นเกล้าว่าจะทรงคิดร้ายต่อพระองค์ อย่างไรก็ดี สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงบันทึกไว้ว่า พระองค์ก็คือรัชกาลที่ 4 มิได้มีพระราชดำรัสตอบถึงเรื่องของเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์แต่อย่างใด นอกจากนี้รัชกาลที่ 5 ยังเล่าให้ฟังอีกว่า ข้าราชการในราชสำนักบางกลุ่มก็ไม่ไว้ใจเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ ถึงกับคิดเข้าเป็นพรรคพวกกัน ในว่าเพื่อป้องกันรัชกาลที่ 5 แม้เจ้าบรมมหาศรีสุริยวงศ์จะเป็นที่หวั่นเกรงต่อหลายคนว่าจะเป็นภัยต่อพระราชบัลลังก์